สุดท้ายอ่านว่าอะไรครับเขียนครับ อะรัคนีดายานอรัสนะฮะอะรัคคอควายไม่ใช่ชอช้าง เรายกให้สองตัวนั้นที่เป็นชอช้างคือชิโลโบดากับชิริเซรา ชิริเซราคือ แมงมุมไอ้เขี้ยว ไอ้เขี้ยวตรงที่อยู่ก่อนเขี้ยว เรียกเชริเซรี นอกนั้นคอควายหมดครับ นะ อย่าไปอ่าน คือไม่รู้นะ ถ้าอ่านเป็นภาษาละตินนะต้องอารักนิดาแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอเมริกันอีกเรื่องหนึ่งนั่นเป็นภาษาที่ใช้เป็นภาษาชาวบ้านถ้าเป็นภาษาวิชาการ ต้องอารัคนิดานะแต่ถ้าอาราชนิดาแล้วนั้นอาจจะเป็นภาษาชาวบ้านภาษาธรรมดาภาษาไม่ใช่ภาษาวิทยาศาสตร์นะ จะมีชอช้าง ที่เราใช้ชั้นเรียนเนี่ยมี2ตัวชั้นนอกนั้นจะมีอีกมากแต่ว่าที่เราเรียนกันเนี่ยจะมีใช้ชอช้างอยู่2ตัวชิโลโปดากับเชริเซราครับ ได้ไปเรียบร้อยแล้วต่อไป สุดท้ายก็คือ nomenclature กฎเกณฑ์การตั้งชื่อที่ใช้กันทั่วโลก ก็ใช้ระบบ binomial system นะเขาเรียก binomial nomenclature บวก2คำระบบ2คำ คือ ก่อนคนที่ตั้งชื่อวิทยาศาสตร์คนแรกคือลินเนียสนะครับเป็นชาวสวีเดน แต่ว่าเขาใช้ละตินเป็นตัวเขียน ใช้ภาษาละตินนะ ก็คงรู้ประวัตินะฮะว่าในอดีตก่อนลินเนียสนี่เขาเรียกภาษา เขาเรียกอะไร ชื่อสามัญใช่ไหม ชื่อสามัญในแต่ละชาติจะใช้คนละอย่างเลยสัตว์ตัวเดียวกันชี้ไปพูดคนละอย่างเลย อย่างน้อยเรารู้สี่ภาษานะ หมาเดินมาเรียกอะไร คนไทยก็ชาวบ้านเรียกหมาคนที่ไหนเขาเรียกสุนัขฝรั่งเรียกอะไรดอก เยอรมันเรียกอะไรฮุนฝรั่งเรียกอะไรเชียง ฝรั่งเศส เยอรมันฮุน นี่ก็ลาวเขมรก็ว่าไป ใช่ไหม คนละคนชี้ไปตัวเดียวกันเรียกคนละอย่างเข้าใจไหม ยิ่งคนไทยด้วยกันเอง ไม่ทราบคนละภาครู้ไหม มะม่วงเล็ดล่อใครทราบครับ
มะม่วงหิมพานต์
หิมพานต์ภาคเหนือรู้ไหมครับไม่มีรู้เหรอฮะเล็ดล่อเนี่ยรู้เหรอ ไม่มีทางรู้เหรอ ภาคเหนือรู้เหรอเล็ดล่อรู้เหรอฮะโอ้เก่งนะ และไอ้ที่ล่อออกมาน่ะเป็นเมล็ดหรือผล
ผล
ผลเรียกว่าอะไร ฟรุต และที่มองคล้ายผลคืออะไร
ฐานรองดอก
ซูโดคาร์ป
อ้าวเหรอ
คือฐานรองดอกที่เจริญขึ้นมาเป็นซูโดคาร์ปผลเทียม ใช่ไหม รู้จักกระบี้ไหมแมลงกระบี้ อะไรครับ แมลงปอรู้จักแมลงฟ้าไหม แมลงปอ <laughs> อ้าวไม่รู้หมดเลย ใครจะรู้จักแมลงฟ้าแมลงปอบ้างยกมือ เกิดไม่ทันเหรอฮะ
รู้จักแต่แมลงปอ
ก็มาทุกภาคไม่ใช่เหรอเนี่ยอ้าวใครภาคเหนือยกมือ เหนือไม่มาเลยเหนือไม่มาเลยเหรอเหนือ อีสาน ใต้ กลาง มาทุกภาคก็ตอบไม่ได้อะแมลงฟ้าไม่รู้จักเหรอ เกิดไม่ทัน เลิกใช้ไปแล้ว <laughs> แมลงปอแมลงฟ้าแมลงกระบี้ แมลงปอก็คนกลาง
แมลงฟ้า
เรียกปอฟ้าภาคเหนือ แต่เกิดไม่ทันใช่ไหม
ภาคใต้
มันมีสองอันฟ้าชาวบ้านคนละ อำเภอกันนะมีฟ้าอันกระบี้อัน เอาละครับท้าทายใครรู้จัก แมงคาเรืองบ้าง แมงคาเรือง
คาเรือง
ที่ถามว่าไม่รู้ฮะอยากรู้ <laughs> หน้าตาเป็นไงครับ ใครรู้จักบ้าง ไม่รู้จัก คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังว่ามันอยู่ที่ จากที่มุงหลังคาบ้าน แล้วมันเข้าหูคน ได้ไปวางไข่ <laughs> ในหัว วันดีคืนดีก็ออกเป็นตัวมา <laughs> ใช้สมองทะลุ วิธีแก้คือเอาทัพพีสมัยก่อนทัพพีเป็นทองเหลือง แช่น้ำเดือดๆแล้วไปอังที่หัวมันจะหลุดออกมาเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ <laughs> เล่าให้ฟังเลยมันมีจริงหรือเปล่าแมงคาเรืองมีจริงๆแต่ไม่ได้เข้าอย่างนั้นนะครับ <laughs> คือบางทีชาวบ้านเข้าใจไหมบางอย่างเราเชื่อเขาได้บางอย่างเชื่อไม่ได้ นะฮะคือบางอย่างก็จริงนะอย่างที่แมลงฟ้าแมงกะบี้แต่พอแมงคาเรืองปั๊บเนี่ย เอ๊ะมันเข้าไปอยู่แล้วไปออกไข่เอ๊ะยังไงกันแน่ใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นชีววิทยาศาสตร์จะเป็นภาษาละตินนะครับมีสองคำไอ้ตัวเล็กไปไม่เอาตัวใหญ่ๆแล้วกัน เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆ ชัดหรือยัง นี่มันไม่ชัดพอกันเลย ชัดยัง หนาไปมั้ยชั้นเดียวสองชั้น ฮะ ไม่นานๆหน่อยแล้วกันทำยังไง อ่ะอย่างคนนะครับ โฮโมเซเปียนนะฮะ นี่คือสปีชีส์ คนมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโฮโมเซเปียน คนจัดอยู่ในสปีชีส์โฮโมเซเปียน คนมีชื่อ genus คือชื่อหน้าว่าโฮโม ชื่อหลังไม่ใช่สปีชีส์แต่เป็น specific epithet สมัยก่อนก็เข้าใจผิดว่าเซเปียนคือชื่อสปีชีส์ไม่ใช่ สปีชีส์คือสองคำถ้าคำเดียวโฮโม generic name ชื่อ genus หรือชื่อสกุล เซเปียนเป็น specific epithet ชื่อระบุสปีชีส์ไม่ใช่ชื่อสปีชีส์ ชื่อหน้านั้นเป็นคำนาม ขึ้นด้วยอักษรตัวใหญ่ ชื่อหลังเป็น adjective ขึ้นด้วยตัวเล็ก ถ้าพูดนี้เราเข้าใจได้ไหมทำไม หมีดำอเมริกันจึง มีสปีชีส์ว่า americanus ไม่ได้ เพราะเป็น adjective ต้องโฮก็ต้อง Ursus americanus แต่ถ้า genus ได้เพราะ Ursus เป็น noun ตัวอย่าง ถ้าใครชี้ถูก จะออกเงิน ซื้อเครื่องมือให้ชุด ชี้แดงให้ถูกที่แดง ในใจผมคิดว่าแดงอยู่ไหนชี้ให้ถูกถ้าชี้ถูก จะออกเงิน ซื้อเครื่องมือแลบให้ถึงชุดเลยกล้าชี้ไหม
สีอะไร
แดง
แดง
ไอ้ชี้ว่าแดงไง ก็ถึงบอกไงรู้ไหม ไม่มีทาง ทุกคนจะชี้มาที่ตะกร้าดีใช่ไหม ทุกคนบอกนี่ก็ได้ แต่หารู้ไหมข้างหลังครับ ไม่ได้มองไม่รู้หาแดงเห็นไหมแดงไหม มันนั้นก็มองแดงไหม แดงผิดทุกคนเลยเพราะไม่ได้มองข้างหลัง ก็จดก็โอ้มีคนหนึ่งถูกแน่ๆเลยปากกาแดงปากกาแดงหาอะไรเจอผิดหมดทุกคนว่า ผมชี้ไปข้างหลังมันผ้าแดงคนไม่ได้มองว่าตามองนี่ใช่ไหม แต่ชี้เสื้อ ถูกไหม
ต้องการอะไร
ถูกที่ก็นี่เสื้อเปล่านี่เสื้อเปล่าไม่เรียกเสื้อเรียกอะไรอ่ะ จริงไหม
อ๋อเขาอยู่
เสื้อเป็นคำนามแดง adjective นั้นเสื้อ ได้งั้นเขียน Ursus ได้ตระกูลหมี แต่ไปว่านะโอ้โห ยุบเลยยุบเลย ตัวอย่าง ลินเนียสแก ตั้งอะไรก็ตามอยู่ในบ้านแก domestica ยางแรง Felis domestica แมว แต่ทราบไหมเขาเปลี่ยนแล้ว ล้มลินเนียสไปแล้ว กล้านะคนกล้าใครทราบเขาเรียกอะไร ใครตามบ้างแมวบ้านเรียกอะไร Catus catus ตรงๆเลย <laughs> Cat แปลว่าแมวไง Catus catus เขาบอกว่าไม่ใช่ Felis cat โอ้โห
ต้นไม้เหรอแคคตัส
มันเปลี่ยนไปแล้ว ลินเนียสตายไปแล้วนี่ไปฟื้นขึ้นมาบอก
แคคตัส
เสือ ลินเนียสเรียกเสืออะไร Felis tigris ไม่ใช่ Panthera แมวกับเสือต่างกันเยอะลินเนียสแกมองไงแมวเป็นเสือได้ยังไง บอกไม่ใช่เสือคู่กับสิงโต Panthera Panthera tigris เสือ Panthera leo สิงโต ผู้ชายครับ เคยทานเบียร์ลีโอไหมครับ ตัวอะไรครับนั่น
ดาว
เสือดาวนะฮะไม่สิงโตนะ อ่านให้ฟังสิชื่อเต็มว่าอะไร เสือดาว กล้าพูดไหม Leopard นะฮะไม่ใช่ leopard นะ leopard Leopard ไอ้ leo นั่นคือเสือดาวแต่ถ้าเราเป็น นักวิทยาศาสตร์เราบอก leo ที่ สือสิงโตนะหากเราเพราะอะไร Panthera leo เห็นไหมเห็นไหม นั่นย่อมาบอกเสือดาวได้ไงสิงโตเถียงดิก็ leo อ่ะเสือดาวมา leopard อ่ะสิง leo สิงโตสิงโตนี่ไงแต่มันชื่อสิงโตได้ไงมันเป็น adjective อ่ะเห็นไหมต้อง Panthera leo เข้าใจไหม เนี่ยมันนะ พอแมลงวันก็ Musca domestica จิ้งหรีดบ้านก็ Acheta domestica เพราะนั้นบอก domestica ไปหามาที่โอ้โหยุบเลยเป็นสิบสิบชนิดบอกไม่ได้ต้องบอกตัวหน้าอะไรครับ นะ ถ้าไม่รู้ให้ใส่ SP ใครทราบย่อจากอะไร สปีชีส์ที่ไม่รู้1ถ้าไม่รู้2ตัว SPP 2ขึ้นไปนะตัวอย่างกวางรูพารามิเซียม รู้ว่ามัน1สปีชีส์ไม่รู้ว่าออเรเรียหรือคอดาตุมบอก SP ถ้ามีทั้ง2ตัวเลย ก็ SPP แล้วค่อยบอกชื่อทีหลัง ถ้าให้ถูกต้องต้องเขียนคนตั้งชื่อด้วย เดี๋ยวก่อนโทษที ชีววิทยาศาสตร์นั้นจะต้องเขียนด้วย ต้องขีดเส้นใต้แยกกันนะครับแยกกัน ถ้าพิมพ์ใช้ตัว N นี่ ถ้าเขียนด้วยมือใช้ขีดเส้นใต้ SP เส้นใต้ไม่ต้องขีดนะครับ ถ้าพิมพ์ตัว N นะ แล้วคนตั้งชื่อก็ไม่ต้อง N เขียนธรรมดาเส้นใต้ไม่ต้องขีด นี่กีคอสอที่ตั้งชื่อ แน่ อ่ะ ถามหน่อยเผื่อคนอาจจะ รู้แล้วแกล้งไม่รู้โฮโมแปลว่าอะไร ครับเชิญครับ
อาจารย์ครับ ถ้าสมมติเราไม่รู้สปีชีส์เวลาอ่านนำเสนอโครงงานเนี่ย เรา
ได้ครับ SP ได้ครับได้
SP
ผมเสนอไปแล้วฮะ SP เคยทำฮะทำหนอนแดง SP เลย
คือเวลาเราพูดเราก็บอกว่า
เพราะเราไม่รู้คนยังไม่มีใครรู้เลยทั้งโลกก็ไม่รู้เพราะตัวนี้เป็นตัวใหม่เราก็ไม่กล้าตั้งเพราะเราเพิ่งค้นพบแล้วก็ SP ไป แต่ถ้าเขารู้เมื่อไหร่ก็กลับมาตั้ง นะคือเสนอไปก่อนตอนแรกแล้วเขาไปหาไง
เราออกเสียงด้วยใช่ไหมครับว่า SP
ใช่ครับ เคยทำหนอนแดงนะ SP เสร็จแล้วก็สุดท้ายส่งไปเมืองนอกเขาตีกลับมาเขาบอกรู้แล้ว serrata แล้วก็ serrata เขาไป นะฮะต่อตีพิมพ์ถ้าไม่รู้จริงก็ต้องทำเพราะว่าเราไม่ได้มุ่งตัวนี้เราต้องการผลงานใช่ไหมแต่เราบรรยายว่าตัวนี้เป็นยังไงบอกเขานะฮะ แต่ถ้ามีคนรู้เราต้องหาให้ได้นะตอนแรกใส่ไปก่อน อ้าว โฮโมแปลว่าอะไรโฮโม ตอบ man sapien wise นะ รวม Homo sapien the wise man W I S E แปลว่าฉลาดเฉลียวประเสริฐเลิศล้ำ clever ฉลาดอย่างเดียวครับถ้า wise เนี่ยโอ้โห ประเสริฐเลิศนะมนุษย์ผู้ประเสริฐเลิศล้ำฉลาดที่สุดในโลก W I S E นะ the wise man การตั้งชื่อนั้นจะยึดหลัก ตำนาน เขาเรียกอะไรไม่ตำนานเขาเรียกยึดหลัก ผมก็เรียกตำนานก็ได้นะ คณะกรรมการ ICZN International Code of Zoological Nomenclature สำหรับสัตว์นะฮะ International ก็ระหว่างชาติ Code ก็ COD E แปลว่ารหัส Z ก็ Zoo N ก็ Nomenclature ถ้าพืชใช้ ICBN กฎของเขาคือ สมัยก่อนนี้ต่างคนต่างตั้ง บางทีซ้ำกัน ตอนหลังแบ่งเลยถ้าชื่อเป็นสัตว์แล้วพืชห้ามตั้ง ถ้าชื่อพืชตั้งแล้วสัตว์ห้ามตั้งสมัยก่อน สัตว์กับพืชชื่อสัตว์เหมือนกันโอ้โหตลกไหม ใครตอบได้ยางนี่หน้าตาเป็นไง ยาง นกยางก็ได้ต้นยางก็ได้ใช่ไหม ฝรั่งก็มีเหมือนกันชื่อซ้ำตอนนี้เขาไม่ห้ามแล้วใหม่ห้าม